สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านวันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับชัยนาวิเคราะห์บอลทีเด็ดบอลเคนโด้โชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียวครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ผมฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe และก็กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆจากอาจารย์เคนโด้ในทุกๆวันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยครับเพื่อนๆอาจารย์ก็ขออนุญาตพาไปสรุปผลกับคู่บอลเมื่อวานนะครับก็ยินดีกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านใครที่กดติดตามแล้วก็กดตามเมื่อวานนะครับเมื่อวานนี้อาจารย์ให้เข้ากินเต็มนะครับ คู่ระหว่างบาร์เซโลนากับโซเซดัดคู่นี้อาจารย์ให้ต่อบาร์เซโลนาไปนะครับหน้าที่ครึ่งควบลูกขาวนะครับบาร์ซ่าต่อผลปรากฏจบที่สี่ประตูต่อสองครับก็กินเต็มนะครับส่วนใครที่จิ้มสูงต่ำเมื่อวานก็ยินดีด้วยครับอาจารย์ให้ต่อสกอร์สูงผลปรากฏจบสี่ต่อสองก็รวมหกลูกนะครับ สูงนะครับกินเต็มครับยินดีกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วยวันนี้เราต้องต่อสู้กันอีกแล้วสบายๆนะครับบอกบังด้วยนะครับว่ามีเงินใช้หนี้บังแล้วนะครับไม่ต้องกลัวครับก็มาสิครับก็มาสิครับบังใครครับที่อยากติดตามอาจารย์นะครับที่อ่า วี ไอ พี หรือห้อง วี ไอ พี หรืออยากพูดคุยส่วนตัวกับอาจารย์ที่ห้อง วี ไอ พี นะครับก็แอดไลน์มาที่ kendokoty เจ็ดแปดเก้า นะครับที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้า นี้เลยนะครับเพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้ ท่านก็จะได้เข้ากลุ่มและได้รับ วี ไอ พี ของอาจารย์กันแบบฟรีๆทุกๆวันนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นหรือว่าใครที่จะสนับสนุนอาจารย์หรือเข้าร่วมทายผลที่เดียวกับอาจารย์ ก็แอดไปที่ แอท copa เจ็ดแปดเก้า ครับหรือที่หน้า Facebook ก็เคนโดโคตี้นะครับ สำหรับทีเด็ดบอลเคนโด้โชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียววันนี้ครับอาจารย์ก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกฟุตบอลสวีเดนออสเวนคานนะครับเป็นการพบกันระหว่างวาลเบิร์กพบกับโอเลโบครับเตะเวลาเที่ยงคืนของบ้านเรานะครับ เราไปดูฟอร์มของทั้งคู่เลยนะครับฟอร์มของทั้งคู่ก่อนที่จะมาเตะกันในวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับไปเริ่มกันที่เจ้าบ้านนะครับ อ่าวาลเบิร์กนะครับเจ้าบ้าน ฟอร์มหกนัดของพวกเขาก็มีเสมอครับมานะครับหนึ่งต่อหนึ่งแพ้ เอ ไอ เค โซน่าสองต่อหนึ่งเสมออาร์มอาร์มสตักนะครับหนึ่งต่อหนึ่งชนะโกเตเบิร์กสองต่อศูนย์เสมออ่าเดเกอร์ฟอร์ดหนึ่งต่อหนึ่งเสมอซีริอุส ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับก็เป็นการชนะหนึ่งเสมอสี่แพ้หนึ่งนะครับส่วนฟอร์มของโอเลโบนะครับหกนัดหลังสุดของพวกเขามีแพ้เยอร์การ์เด้น อ่าสามต่อศูนย์แพ้เอลบอกสองต่อหนึ่งแพ้ฮามาบี้ศูนย์ต่อสองเสมอ เอ ไอ เค โซน่าหนึ่งต่อหนึ่งชนะซีริอุสสองต่อหนึ่งและครั้งล่าสุดครับเสมอมาบี้สองประตูต่อสองครับเป็นการชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามนะครับส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาย้อนไปดูหน่อยครับเป็นโอเลโบชนะสามต่อหนึ่งโอเลโบชนะสองต่อหนึ่งเสมอกัน สามสาม โอเลโบชนะหนึ่งต่อศูนย์และครั้งสุดท้ายล่าสุดวันที่ยี่สิบสามเดือนแปดปีสองสิบนะครับเป็นวาลเบิร์กเปิดบ้านชนะโอเลโบไปสองประตูต่อหนึ่งครับก็เป็นวาลเบิร์กชนะได้หนึ่งครั้งโอเลโบชนะได้สามครั้งแล้วก็เสมอกันหนึ่งครั้งนะครับ ส่วน ตารางการแข่งขันของทั้งคู่นะครับก็ที่ผ่านมาเริ่มกันที่เจ้าบ้านวาเบิร์กนะครับลงเตะมาแล้วสิบสี่นัดชนะสามเสมอห้าแพ้หกได้สิบหกเสียยี่สิบสองมีสิบสี่คะแนนรั้งอันดับสิบสามของตารางขณะนี้นะครับส่วนทีมเยือนโอเลโบลงเตะมาแล้วสิบสี่ครั้ง ชนะสามเสมอสามแพ้แปดได้สิบเอ็ดเสียยี่สิบเจ็ดมีสิบสองคะแนนรั้งอันดับสิบสี่ของตารางขณะนี้นะครับอันดับติดกันเลยนะครับสิบสาม สิบสี่ส่วนคู่นี้ราคาออกมาเป็นอย่างไรและเราจะเลือกเชียร์ทีมไหนไปดูที่ราคากันเลยนะครับ เลทเปิดมาวันนี้ครับ ให้วาเบิร์กเป็นต่อครึ่งลูกลบสิบนะครับครึ่ง ลบหนึ่งศูนย์นะครับก็อยู่ต่อกับวาเบิร์กครับเสียน้ำเก้าสี่ครับได้เก้าสี่เสียเต็มอยู่รองโอเลโบครับได้เต็มเสียเต็มนะครับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ครับ น้ำดำทั้งคู่ครับส่วนสูงต่ำเปิดมาที่สองลูกครึ่งขาวครับสองลูกครึ่งบวกเก้าเจ็ดอยู่ต่อสูง ก็เสียน้ำแปดเก้านะครับได้แปดเก้าเสียเต็มอยู่รอง อยู่รองต่ำได้เต็มเสียเก้าเจ็ดครับส่วนราคาของครึ่งแรกครับเปิดมาให้วาเบิร์กเป็นต่อเสมอควบครึ่งลบห้าครับเสมอควบครึ่งลบแปดสองอยู่ต่อกับ ก็ได้น้ำเก้าศูนย์นะครับได้เก้าศูนย์เสียเต็มอยู่รองโอเลโบครับของครึ่งแรกนะครับได้เต็มอ่าได้แปดสองเสียเต็มครับส่วนสูงต่ำเปิดมาที่หนึ่งลูก ลบสิบนะครับครึ่งแรกนะครับหนึ่งลูกลบสิบอยู่ต่อสูงครึ่งแรก เสียน้ำเก้าสองครับได้เก้าสองเสียเต็มอยู่รองต่ำครึ่งแรกก็ได้เต็มเสียเต็มนะครับน้ำจุดหนึ่งจุดศูนย์ศูนย์อย่างนี้ครับที่อาจารย์บอกแล้วก็อย่างนี้นะครับคือสี่สิบห้านาทีครับ สี่สิบห้านาที อันนี้คือเก้าสิบนาทีนะครับเก้าสิบนาที ฝั่งขวามือสี่สิบห้านาทีได้เสียเลยนะครับรู้เฟืองไปเลยนะครับส่วน ทางซ้ายมือก็เก้าสิบนาทีถึงได้เสียกันครับราคาแบบนี้น้ำแบบนี้ครับอาจารย์เคนโด้โชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียวไปที่ เลือกให้ลองโอเลโบไปดีกว่าครับคู่นี้ทั้งสองทีมนะครับฟอร์มการเล่นของทั้งคู่ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ อ่าฟอร์มหกนัดหลังสุดของเจ้าบ้านก็ชนะแค่ครั้งเดียวเองนะครับเสมอไปถึงสี่ส่วนฟอร์มหกนัดของทีมเยือนนะครับก็ชนะแค่ครั้งเดียวพอกันครับแล้วก็เสมอไปสองครั้งแพ้ไปสามครั้งนะครับ ฟอร์มการเล่นแบบนี้นะครับทั้งสองทีมถือว่าค่อนข้างสูสีครับกับราคาออกมาครึ่งลูกลบสิบแบบนี้นะครับ ส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เจอกันนะครับหกครั้งหลังสุดก็เป็นโอเลโบที่ทำได้ดีกว่าด้วยนะครับชนะไปได้ถึงสามครั้งเสมอกันหนึ่งครั้งวาลเบิร์กชนะโอเลโบได้แค่ครั้งเดียวครับที่เจอกันทั้งหมดหกอ่าห้าครั้งหลังสุดนะครับอาจารย์จึงมองว่าวันนี้กับราคาครึ่งลูกก็ยังถือว่าสูงไปนิดนะครับโอกาสที่จะเสมอกันในเวลาแบบมีสกอร์เป็นไปได้เยอะเลยนะครับคู่นี้ อาจารย์จึงมองว่าเลือกให้ลองโอเลโบไปดีกว่าครับหน้าครึ่งลูกลบสิบนะครับ จึงเลือกให้ลองไปครับคู่นี้ สรุปผลทีเด็ดบอลเคนโด้โชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียววันนี้นะครับก็เลือกไปว่าให้ลองโอเลโบไปครับรับทรัพย์แน่นอนครับคืนนี้ส่วนท่านไหนนะครับที่ชอบเล่นสูงต่ำเลือกจิ้มสูงต่ำนะครับคู่นี้อาจารย์ก็เลือกให้ต่อสูงไปครับกับราคาสองลูกครึ่งขาวนะครับอาจารย์มองว่าทั้งสองทีมเนี่ย เสียประตูกันเยอะแล้วก็ยิงกันเยอะนะครับเจอกันมาหลังๆก็สูงอย่างเดียวเลยนะครับอาจารย์ว่ากับราคาสองลูกครึ่งวันนี้มีสกอร์แน่นอนครับทั้งคู่ไม่ใครยิงใครก็ เจ้าไม่เจ้าบ้านยิงก็ทีมเยือนยิงนี่แหละครับรวมกันขอให้ได้สามลูกพอครับสูงแน่นอนครับวันนี้จึงเลือกว่าให้ลองโอเลโบและให้ต่อสกอร์สูงสองลูกครึ่งไปนะครับรับทรัพย์แน่นอนครับคืนนี้ย้ำนะครับเพื่อนๆว่านี่คือความคิดเห็นและทัศนะส่วนตัวของอาจารย์เพื่อนๆท่านไหนมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรหรือเห็นต่างอย่างไรนะครับก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับขอแบบสุภาพสุภาพนะครับไม่ว่ากันครับทุกท่านหรือว่าใครที่อยากจะพูดคุยส่วนตัวกับอาจารย์หรือเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของอาจารย์หรือแลกเปลี่ยนทัศนะส่วนตัวกับอาจารย์ก็แอดไลน์มาที่ kendokoty เจ็ดแปดเก้า ได้เลยครับที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้าแล้วนะครับเพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้ท่านก็จะได้เข้ากลุ่มและได้รับ วี ไอ พี ของอาจารย์กันแบบฟรีๆทุกๆวันนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นหรือว่าใครที่จะสนับสนุนอาจารย์หรือเข้าร่วมทายผลที่เดียวกับอาจารย์ก็แอดไปที่ แอด copa เจ็ดแปดเก้า ครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับเพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมาท่านก็จะได้รับโบนัสพิเศษและสิทธิพิเศษมากมายเลยนะครับในนั้นแอดกันเข้ามาเยอะๆได้เลยครับสำหรับทีเด็ดบอลเคนโด้โชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียววันนี้ครับผมอาจารย์เคนโด้โชว์เดี่ยวก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเล่นหากันแบบมีสติทุกท่านด้วยนะครับเฮงๆรวยๆทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ